ง่ายๆกับยาย SOPIN ค่ะ พามาดู มะเขือเทศพันธุ์ราชินีค่ะ อันนี้ยายก็ซื้อเป็นแพ็ค มากินเล่นๆจิ้มพริกกับเกลือ ทีนี้ลูกไหนที่มันงอมๆค่ะ ยายก็มาเพาะค่ะ มาเพาะ มาเพาะเสร็จยายก็มาปลูกลงถุงเนี่ยค่ะ ถุงปลูก อันนี้ยายสั่งซื้อทางเน็ตมา ได้ผลค่ะ นะ แต่ด้วยธรรมชาติของเอ่อต้นมะเขือเทศเนี่ยมันก็จะเลื้อย ปกติเราก็จะปลูกลงแปลงก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะต้องทำ ค้างให้สูงสูง แต่นี้ยายก็จะไม่ลงดินค่ะ ไม่ลงแปลงเราก็ใส่ถุงเนี่ยค่ะ ถุงนี้ น่าจะ สิบสองนิ้วนะ ความกว้างหนึ่งฟุตนี่แหละ ยายก็ใส่ดินนะ เมื่อวันก่อนยายก็เอากาบมะพร้าวที่ได้มาฟรีเนี่ยค่ะ มาโปะด้านบน กันไม่ให้ดินแห้ง เนี่ยอย่างเมื่อวานฝนตก ฝนตกก็พอตกเนี่ยความ เอ่อ ชุ่มชื้นที่ฝนน้ำฝนลงไปซับที่ไอ้กาบมะพร้าวของเราเนี่ยทำให้มันไม่แห้งค่ะนะแล้วดินข้างล่างก็จะ ชุ่มชื้นทำให้มะเขือเทศเราไม่ขาดน้ำนะคะ โดยเฉพาะเราเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านตลอดค่ะ จะเห็นว่าก็เริ่มออกลูกแล้วนะ แต่ยังไม่ค่อยดก ยายก็จะเก็บกินเรื่อยๆค่ะ เนี่ยลูกเล็กๆนะ ก็หวานๆอมเปรี้ยว อร่อยดีค่ะ เนี่ย นะ เนี่ยมันก็งามละ เราก็จะใส่ปุ๋ยเป็นระยะระยะ เศษอาหารนะ แล้วก็พวกน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำขี้วัว ก็ใส่เป็นระยะค่ะ บางครั้งยายก็เอาพวกกล้วยงอมงอมเน่าเน่าหรือมะม่วงที่เราซื้อมากินไม่หมดเนี่ย งอมงอมก็ฝังลงไปในต้นมันนะ ยิงโดยตรงปุ๋ยเนี่ยค่ะนะ ก็เป็นอันว่ามารีวิวให้ดูว่า <coughs> ปลูกมะเขือเทศเนี่ยเราก็ได้กิน มันอาจจะได้กินทีละไม่กี่ลูกนะคะจะเห็นว่ายอดของมันเนี่ยเริ่มที่จะแตกดีแล้วเนี่ยค่ะนะมีดอกออกมาสวยงามนะเออนี่แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีลูก เราก็บำรุงไปนะอย่างลูกนี้ก็กลมๆไม่รู้มาได้อย่างไรนะอ่าเราก็ปลูกตรงนี้ยายก็ปลูกอยู่ประมาณ สิบกว่าสิบกว่าต้นนะสิบกว่าต้น ก็พอได้เก็บกินกินสดๆเลยนะเก็บปุ๊บไปล้างน้ำปั๊บเราก็กิน ไม่ต้องจิ้มอะไรมันก็หวานอมเปรี้ยว นะ ก็มีประโยชน์มากสุดๆเลย นะอืม ก็ ปลูกกันนะคะ แต่มันชอบแดดนะ เราอย่าไว้ในร่มมาก ร่มนี่มันก็จะยาวโดยที่ไม่ออกลูกให้เราค่ะ ชอบแดด แดดไม่จำเป็นจะต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยายก็เอ่อเอาไว้ใต้ต้นตะขบ ซึ่งตอนเช้าๆจะเห็นว่ามีแดดส่องนะ แล้วเย็นก็จะมีแดดส่องมาทางทิศโน้นค่ะนะ เออ ก็มี แต่ตอนกลางวันนี่อาจจะได้ร่มของตะขบมันไม่จัดจนเกินไป อ่ะ ยายถึงเอากาบมะพร้าวมาปิดไว้อย่างนี้ไงคะ เนี่ยค่ะ นะ เอ่อ ลองปลูกกัน สักต้นสองต้นก็ยังดี เคยเห็นว่าบางคนก็ปลูกที่คอนโดก็มีค่ะ นะ เอ่อ ดาดฟ้าของคอนโด ก็ประสบผลดีค่ะ นะ ขึ้นอยู่กับว่าเราหมั่นบำรุงต้นให้มันแข็งแรง ให้มัน เอ่อ น้ำชุ่มชื้นถึงน้ำหน่อย แล้วก็ปุ๋ยก็ให้เป็นระยะระยะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ อ่า บางทีก็มูลไส้เดือนยายก็มาเติมค่ะ นะ เราซื้อมูลไส้เดือนมายายก็ไปซื้อมาถุงใหญ่ๆ ถุงละสามร้อยนะ เอ่อ สามร้อยยี่สิบกิโล อันนี้ไปซื้อถึง เอ่อ แถวนนทบุรีนะ บางไทร บางไทร แถวโน้นค่ะ ไม่ใช่บางไทรสิ อะไรไซไซเนี่ย เออ ไทรน้อย ไทรน้อยค่ะ ไม่ใช่บางไทร บางไทรมันอยุธยา ไทรน้อยค่ะ ซื้อมานะ ยายซื้อมาเป็นฟาร์มลุงเคราค่ะ ซื้อมาทีสองถุง ถุงละสามร้อยนะ ก็มาเก็บไว้แล้วก็มาใส่ บางทีพวก เอ่อ มูลไส้เดือนยายก็จะมาทำเป็นเพาะเมล็ด อันนี้เราก็เพาะเมล็ดมาก่อนนะ เอ่อ พามาดูว่าการปลูก มะเขือเทศของเราค่ะ นะ ก็ได้กินค่ะ ได้กินแน่นอน เดี๋ยวยายก็จะปลูกเป็นมะเขือเทศที่เรากินตำส้มตำกันบ้าง แต่มันมีที่ยายเพาะไว้ตรงโน้นก็เป็นมะเขือเทศแบบ เอ่อ เขาเรียกมะเขือส้ม มะเขือเครือ อันนั้นตำส้มตำอร่อย หรือไปทำ เอ่อ ขนมจีนน้ำเงี้ยวอย่างเงี้ยนะ อ่า ทีนี้เราก็ค่อยๆ หน้าฝนก็ปลูกอะไรได้หลายๆอย่างนะ อืม พามาอัปเดตกันค่ะ มาปลูกกันนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง นะ มาปลูกผักอินทรีย์กินกันเพื่อสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ